ແມ່ຈະວ່າຂ້ອຍຊິຕິດຢູ່ບໍ່
ຈັກແລ້ວ
<laughs> ພວກນີ້ໄດ້ສະ
ເດົາບໍ່ໄດ້
ຈະໄດ້ກໍບໍ່ຕິດ
ບໍ່ ບໍ່ບີ
ຫາຊື້ແລ້ວບໍ່ເຫັນ
ຕິດພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກຕິດ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຕື່ນເຊົ້າມາກະມາສົ່ງໝູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໝູ່ບ່າວສຸກຊິເມືອ ເພິ່ນຢູ່ໄກ. ຢ່າເບກໝ່ອງຫັ້ນເດີສ່ຽວ ມຶງຢ່າເບກໝ່ອງຫັ້ນ. ໄປເລີຍ ເບກຫັ້ນ ຕູດເຂົ້າໄປອີກ ຕູດໄມ້ເຂົ້າໄປອີກໝໍ. ພີ່ສ່ຽວ ໂອ້ຍ ພາກັນ ມຶງຢາກຮ້າຍກູບໍ່?
ລຶງລັງ
ລຶງລັງເພິ່ນ
ມັນດູດຕີນກູ ເບກ ເບກ ເບກດູດຕີນນະ ມັນເບິດເບກກ່ອນກັນ
ເບກ ເບກຫຼຸດຕີນ ຈະເອົາເຮົາເປັນເບກແທ້.
ໂອ້ຍ
ໄປເລີຍບັດນີ້. ຫ້ວຍ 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 ອັນຕາສຽວແທ້ ບ່າວສຸກຊິມາສົ່ງໝູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປສົ່ງໝູ່.
ມື່ນໄວ້ຄືກູໃສ່ສະໄລເວລາເລີຍ.
ດຽວກູເປັນເບກບໍ່ເອັມ.
ອ່ະ ຕິດເສືອໄປ ໂອ້ ຫົວໜ້າ ເອົາຊັອດເລີຍ.
ມີປາຫຼາຍ
ແທຣນ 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 ກູໃສ່ປາກົດໄລ່ໄດ້ແຕ່ເສືອ
ມີສັບຂູດສຽນຫາມຶງເອີຍ.
ສຽບເຫຍື່ອນະ
ເຂົາເປັນເລີຍ
ແນ່ນອນເນາະ ໂດດລົງເລີຍ ກູບໍ່ຍາກເລີຍ.
ໄປກາດ ໄປກາດ ຢ່າຊິຟ້າວໂດດລົງໄດ໋. ຫາງປາຫັກເດ້. ເອົາ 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 ເດຶງ ດຶງ ດຶງ. ດຶງເຂົ້າອີກ ຍໍ ຍໍອັນນັ້ນຂຶ້ນ ເຂົ້າໃສ່. ມາເລີຍ.
ຍອມລົງໄປນີ້
ເມືອແລ້ວເปิ้ນ
ໄດ້ເມືອເຫລອ?
ເມືອ ເມືອ ໂອກາດໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ງານລ້ຽງກໍຕ້ອງມີການເລີກລາເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນຫຼາຍປີເນາະ ກັບໝູ່ ດົນໆໄດ້ພໍ້ກັນ ເພິ່ນແຍກໄປຮຽນຢູ່ໝ່ອງນັ້ນໝ່ອງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ກັບ ມື້ນີ້ກໍທ່ຽວເຮືອບ່າວສຸກເນາະ ແຕ່ວ່າ ດຽວບ່າວສຸກຊິຖ່າຍແມງປ່ອໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ມັນໄປຈັ່ງຊີ້ທຸກປີເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າແຕ່ຍາມນີ້ມັນໄປຕະຫຼອດ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນເຫັນຢູ່ບໍ່ດາ <laughs> ໂອ້ ຫົວກ້ອງເຫັນຫຼືບໍ່ ນີ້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 
แม่สอง
อยู่นำข้อยนี่มันบินแล่นๆๆอยู่
ห้าสี่หก
เห็นอยู่ดอกเนาะ โอ้มันไปเป็นแถวจั่งซี้แหละพี่น้อง มันไปตรงไปเลย ตรงไปพู้น ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸกคนเนาะ กลับมาต่อกันกับคลิปบางเมื่อส่งหมู่เนาะพี่น้อง กมื้อนี้เรามีคอนเทนต์ว่าเราไปเซ้งแพทย์เนาะพี่น้อง ที่ว่ามันออกแล้วผลออกแล้วเราก็ติดเนาะพี่น้องเอ้ยนี่บ๊อบบี้มาแล้ว
อุ้ย สบายดี
ติดบ่เจ้า
จะติดบ่บ๊อบบี้จะติดบ่
โอ้ยขอยกระติดเธอจะติดขอยกระติด
จะติดบ่ บ๊อบบี้บ่ติดเนาะพี่น้อง
มาสลับสุด
<laughs> เดี๋ยวมาซุปตำบักหุ่งก็น่าจังสีอันนี้จังสีมาบอก
ประมาณเสดยเนาะ
ข่อยติดพี่น้องเลย
ปุ้ย
ผลสอบออกมาแล้วจะติดบ่ซะโด
มาติด
จะคือบ่ติด
หากินลายสิปิดบ่เห็น
หาอีหยังสิตายสิปิ
รายชื่อมันก็ออก
หาอะไรซื้อ
วันที่อันนี้เนาะพี่น้อง
บางมือกินบ่จ๊ะ
วันที่หานี่บ่
บางมื้อวันเกิดก่อนหั่นแหละ ไปสิตำบักหุ่งกินพี่น้องเลย อยากกินตำบักหุ่ง
หนาวอีหยังหั่นสูหนาวสีบ่
จักแล้วเรื่องว่าน้ำอิหยังคือบักส้มโอ
เอาสี
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นบักนาวซื้อ
ตำบักหุ่งกินเด่นตอนแรก
ใจหน่อยว่าให้ปิ้ง
อยาก
เพื่อ
น้อยหนึ่ง
พี่น้องอยากกินตำบักหุ่ง
ว่าอยากคืออยากก็ได้
ได้
มาเฮ็ดซะ
ได้
กูอยากก้นพักมุนๆได้เอาน้ำใสๆจักหน่อย
เออเนี่ยแต่ก็ป่นที่เหลือก็ไว้ป่นเลย
มีแม่เอื้อยอยู่
กินตำบักหุ่งกันบัดนี้
ใส่
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมานี่สบาย
<laughs>
บาดดีๆซุก
ดีสองครั้ง
อิหยังอีโล
ติด
เออสบายดีเดี๋ยววันนี้
เป็นบ่
บ่ โอ้
สบายดี
คลิปใหม่บ่แม่
สบายดี FC สุดๆคนเด้อ
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยัง
สีหมูสีป่นสีดา
สิดาบซี้นหมู
ไอโดมึงอยากกิน
แซ่บๆแท้พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้กูว่าสิออกไปแล้ว
มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตก
มันฝนตก
มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องแต่เช้า
หนาวนะ
ฝนตกพี่น้องเริ่มหนาวแล้วเด้อ
มันหนาว
คันฝนตกแบบนี้มื้อ
สปป.ลาว
จนฮอดมื้ออื่นสิถือผ้าห่มไปนำนะ
บ่
บ่ ออกมื้อหน้าแม่นบ่
ไปก็บ่ได้เลี้ยงกล้วยไปนอนนะมันฝนตก
มันหนาวบ่
<laughs>
ถือว่าเมื่อนะเออแม่นแต่นะ
นอนหนาวซื่อๆเฮ้ยโคตรอยู่
ฝนตกเบิดมื้อเฮ้ย
โพสอยู่จังอยู่หั่นแหละแต่
ซะ ถือผ้าห่มไปนำโลดแหล้วมื้ออื่นถ้ามัน
สามมื้อบ่พายุเข้าสามมื้อ
สามมื้อฝน
งามมื้อบ่
ไปสิเขาเซ่มื้อนี้เลย
บ่ถ่วมบ่ปานนี้
บ่ท่วม
น้ำตกส่ำนี้เนาะ
ฝนตกเข้าบ่ได้ดอก
เขาอันนั้นสิบ่ได้เกี่ยว
เขากำลังสุกพ่อเกี่ยว
พายุเบิดผู้ที่เกี่ยวเขา
โอ้ย นะกดจ้ะ
3 มื้อวันที่ 7หอวันที่ 9
มักหุ่งก็ได้ตกกกตัวเองบ่แม่กกตัวเองเนาะแซ่บได้มักหุ่งกกตัวเอง
ฝนตก
บ้านบานพอ
โอ้
อันสั่งมันชุดเนาะ
ใส่เบิดกระเป๋าเลย
มันเบิดเลยเด้
กระปุงเลย
เป็นขอเนาะ
ชุดเนาะแต่มาห้องกัน
อันนั้นอยู่ไสล่ะ
เงี้ย
เป็นนัวนะ เด้อน้ำตาล
น้ำตาลบ่เห็น ข้อยตำหยังเนาะมึง
นี่
โอ้อยู่ตู้เย็นเนาะ
เขามาหางมาตุ่ม
น้ำตาลปี๊บแม่
จานปิดเบิดอะ
เห็นบ่เบิดแล้วบ่
ย่ำเบิดอะ
ใครมาหา
ได้มาหา
กูจะเห็นลงสตอรี่นะคือคนมาตกแต่เพิ่งน่ะ
บ่ แต่เฮิงนะ อ่ะ การสอบแพทย์เฮาก็ เดี๋ยวลุ้นเนาะพี่น้องเพิ่นว่ากันจักหน่อย <laughs> FC แบบมันสิเว้าออกมาก็บ่เว้าแล้วว่าติดหรือบ่ติด
บ่ติดดอกซุก
ติดโด
เฮ้ยกูยังหาเนี่ย
ติดหรือบ่ติดกันรุดนะนำกันพี่น้อง
บัก ซิงมันบ่โทบักซิงมันบ่แซ่แล้วบ่ปานนี่อื้อถึกเดี๋ยว
ลวกเฮ็ดหยังลวก
ยุบกัน
จะได้
แม่อยู่บ่แม่
แซ่บ
โอ้
อีดำอันนั้นมันยังบ่ติดอีดำ
น้ำใส่กาลูก
อีดำไป
ดำใช่
โอ้โหแต่ในที่เห็นเป็นฟอง
ดำลูก เจ้าเมื่อ
ทิ้งซะ
โอ
แกะ
้
พูดไม่ได้ยังแข็งจะได้อยู่ลวกมันก็
เจ้าเมืองกับเจ้าเมืองนี่คือ
ฟองอันนี้แม่มันขึ้นอยู่
อ่อนก็ได้
กินหน่อยแม่
ติดแผล เฮาติดนี่เฮาได้เข้าเลยบ่
แต่ไก่กับ
ติดก็ได้เรียนซื่อ
เอาไว้มื้ออื่นไปซื้อใหม่
โอ้
ๆติดหั้นได้เรียนบ่แม่นสิได้เป็นแพทย์ได้เรียนซื่อๆเรียนจบมาแล้วสิได้เป็นแพทย์หรือบ่เป็นก็อีกทีหนึ่ง
มันก็
โอ้
มันก็เนี่ยเขา
เบิ่งตำบักหุ่งพี่น้อง ยั่วน้ำลายเนาะยั่วน้ำลายพี่น้องเนาะ ยามแลง
เอาใส่เบิดนี่บ่วะ
ลูกชิ้น ใส่เบิดบ่ได้โพดบ่
บ่แซ่บใส่ได้
หลายโพดมันสิบ่แซ่บเนาะ
สำหรับ
พอแล้วซั่น
ใจมักถั่วก็สิใส่
กินตำบักหุ่งยามแลง
ใส่ได้ไป
ใช่ยังแล้วตัวหักเอามันจังขอ
ทั่วก็ใส่ นั่นแหละ
มันสิบ่ลมปาก
ก็หักเอาหน่อยดู
เสียใจนะ บ่ติด
อีไผเสียใจเจ้าบ่
ไม่ไปเชงเขายังกับบ่ทันนะสายเกินไป
ว่าปีจะสิเรียนหรือบ่เรียน
บ่เฮือน ขาย
บ่เรียนบ่
หูแล้วว่ามันบ่ติด ก็ไปซื่อๆร้านมันก็บ่ติดธรรมดา
FC หลายคนอยากรู้ถามซุมื้อซุเว็นพี่น้องผลสอบออกตอนไหนผลสอบออกตอนไหน ออกเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อย เดี๋ยวจะสิ
กินตำบักหุ่งแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย
อ๋อจักหน่อยพี่น้อง นั่งตอนตำบักหุ่งแล้วก่อน
แต่เป็นแพทย์แต่แหละ
นายแพทย์สุขแห่งบ้านต่างหลางพี่น้อง เดี๋ยวเนาะพอแล้ว
ปิ้งกินกับปิ้งชิ้นหมูก็ยังว่าแม่
กินเบิ้ง ไปเซ็ง
มันเป็นตาแซ่บเนาะ
60 ขอได้ขอเดียว
อย่าแบบกิน
ไกลไม้หมด
ถ้าเปื่อยบ่
กินกับข้าวเลยก็ได้
กับต้มกินหมูแหละกินกับข้าวแดงไป
อืม มันเป็นตาแซ่บ
เป็นนะ
ไปอยู่จังคนเนาะ
บ่แม่
ด่าหมูนี่ แต่ว่าจะกินกับตำบักหุ่งเด้อ
กินข้าวนะ
อืม
กิน
อืม
แต่
อิ่มอยู่ดอก
จะเป็นสิ
เบิ่งหน้าตามันติ
เป็นอยู่บ่
อืม
ยังก็ตำแสบเบิดเนาะไม่ดีเนาะ
เจอกันตอนนะพี่น้อง แซ่บเลย
มาเด้อมาเด้อบัดนี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กิน
นะพี่น้อง
มามามากินตำบักหุ่ง
เข้าสู่เรื่องเขาเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิถามแม่ก่อนแม่จะว่าข้อยสิติดอยู่บ่
จักได้อบ่จัก
<laughs> พวกนี้ได้ซะ
เนาบ่ได้
ว่าจะได้กระบวนติ
บ่บ๊อบบี้
หาสื่อแล้วบ่เห็น
<laughs>
ติดพี่น้องบ่าวสุขติด
บุ้ย
ติดกับบุญน่ะเนาะพี่น้อง
เบอร์สองแหละพี่น้องเอ้ยอืม
มันบ่ติดดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีหมู่บ่าวสุขติดผู้หนึ่งพี่น้อง
อย่า อย่าจัดงานอีกแล้วนะ
บ่
บ้านใด
บ้านนาแก้ว เขาจะจ้างเขาเอา
อืม
ติดนี่ติดเฮียนซื่อๆดอกพี่น้องติดเฮียนแพทย์นั่นเด้อ
อืม
เรียนจบมาแล้วก็หางานอีกที่หนึ่ง
แม่น เอาพี่น้องจริงๆ
<laughs> กว่าสิได้งานเนาะ
เรียนเป็นครูจ้อย
แบบกูจ่อยเนาะแบบเดียวกัน
จบมาแล้วก็หางานอีกที่หนึ่ง
<laughs>
เพื่อจะได้เงินเดือน
มันมาสู้ตีแผลแทน
เอ้ยคัน จ้างเขาก็ติดอันนี้นะ
ติด
ป้า
มันทำบ่จ้างเดี๋ยวมันทำบ่ได้เข้าอะ
ไปยังสิหาเงินก่อนปีหน้าจังสิไปจ้าง
มา
หาเองฮะ พ่อแม่เพื่อน อันนั้นมันโดนไปนะมันถึงค่ะ
พวกใดบ่เก่งก็จ้างเขา
อย่าเขียนพออย่าเขียนท้ายเดียนนะก็
เรียนเก่งได้ที่หนึ่งหั่น
มันแลกเกรด
แต่ที่หนึ่งบ่ก็ได้เออบ่จ้างก็ได้
เขาก็ฮู้อยู่ดอกเด้อ
เบาอะไรเนี่ยค่ะ อีดำ เขายังมีเส้นใหญ่นะแม่เขายังบ่ได้เขายังบ่ติด เส้นสองบ่อย
เส้นส่ำใดเส้นสนองบ่
จำกุ๊ก <laughs> จำกุ๊กเปล่า
หรือว่าจั่งใด
โอ้เจ็บปากเจ็บปากอืม
พี่น้องกินตามมาหุ่ง ก็ได้ฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่าผ่านหรือบ่ผ่านว่าติดหรือบ่ติด
นำก่อนนะ ບໍ່ຕິດພີ່ນ້ອງ ເອີຍ
บ่ติดพี่น้องสำหรับ <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีคลิปเนาะก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องรู้เพราะว่าพี่น้องอยากรู้มันออกแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อวานหรือมื้อซืนบ่
ใช่แล้วปี
มัน
พอสู้
ปีมาปี
ปีใหม่ตำมะฮุง
พอสู้ได้สะ
มาพี่มาพี่
ปี
โอ้ยแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บ
อืม
หายาไปไฟไปติล่ะ
ซื้อหุงบ่
บ่มีไฟมันก็เห็นอยู่แหละ
มันก็มืดมันบ่แจ้ง
หากบ่แจ้งบ่ได้
จ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวสุขก็สิขอตัวลาพาจากเด้อ
ปีสงสัยอยากเนี่ย
คลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังได้เนาะพี่น้องก็
ปี
<laughs> มาให้พี่น้องได้รู้เนาะ FC ถามมาหลายคนอีหลีพี่น้องว่าผลสอบออกหรือบ่ออกหรือบ่เพิ่นอยากให้ติดหั้นน่ะพี่น้องบ่าวสุขก็อยากติดอยู่เนาะแต่ว่าบ่าวสุขเรียนบ่เก่งหั้นนะพี่น้องมันเรียนบ่เก่งพอเนาะคันเรียนเก่งก็สิติดหั้นนะพี่น้อง
เรียนเก่งอีหลีรอจักหน่อย
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็คัดเอาคะแนนคือกันเนาะ
แม่น
แต่ก็พวกใดแบบว่ามันก็มีอยู่หั้นแหละพี่น้องพวกแบบแลกเกรดแลกหยังเนาะเสียเงินเพื่อแลกเกรดมันก็มีน่าจะมีทุกหม้องทุกบ่อนนะพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้บ่าวสุขก็สิขอตัวลาพาจากเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าบ๊ายบายเด้อสบายดีสบายดีปีใหม่
สบายเด้อสบายดี กินกิน
มาพริกเผ็ดอะนะแจ่ว
เอาพริก
ก็เอาคือเป็นยังบ่เอาสีแดง
ตำบักหุ่ง
พริกดิบไปปนกันกับพริกสุกด้วย